อาทิตย์ เรื่องหาคนมาติวอ่ะมีน้องคนหนึ่งสนใจมาติวให้นะ
ครับ
อืมส่วนเรื่องทุนน่ะ ได้ยินว่าปีเนี่ย มันจะน้อยกว่าทุกปีนะ ครูว่าเธอคงเจอปัญหาใหญ่แล้วแหละ แต่ครูเชื่อว่าเธอทำได้
ครับ จะพยายามครับ
失礼します。
เอ้าหนูเมย์ มาพอดีเลย
ค่ะ
เนี่ยกำลังคุยเรื่องติวอยู่พอดี
อ๋อ
นี่ไงอาทิตย์คนที่ จะมาช่วยเธอติว
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเมย์อยู่ปี3นะคะ
สวัสดีครับ อาทิตย์ครับวิศวะปีสี่
ค่ะ
รู้จักไว้ก็ดี อ่ะเดี๋ยวครูขอคุยกับ อาทิตย์เป็นการส่วนตัวก่อนนะ
ค่ะ พี่อาทิตย์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อาจารย์บอกเมย์แล้วนะเรื่องที่พี่ลงภาษาญี่ปุ่นหนึ่งอะคือ ถ้าพี่จะให้เมย์ติวให้วันไหนพี่บอกเมย์นะ เมย์จะได้จัดตารางให้ถูก
ตอนบ่ายพี่ว่างทุกวัน ปีสี่แล้วไม่ต้องห้องแลบพี่เลย มีเวลาว่างเยอะ
อ๋อ ถ้าช่วงบ่ายเมย์ว่างทุกวันนะยกเว้นวันจันทร์กับวันพุธ ถ้าพี่โอเคแล้วเดี๋ยว ติวพรุ่งนี้เลยก็ได้ค่ะ
โอเค
เอองั้นเราเจอกันพรุ่งนี้ช่วงบ่ายอยู่หอสมุดกลางนะคะ
อืมก็ช่วยน้องเมย์ อ่ะน้องเมย์ น้องเมย์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
พี่นาดาเพื่อนอาทิตย์นะคะ
ค่ะ
ถ้าเพื่อนพี่มันทำตัวไม่ดีอ่ะบอกพี่ได้นะ เดี๋ยวพี่จัดการมันให้
ได้เลยค่ะ
งั้นพี่ขอตัวก่อนนะเดี๋ยวรบกวนพวกเราสองคนปะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
พี่พร้อมแล้วใช่ไหมคะ
พร้อมครับ
วันนี้เมย์เตรียมคำศัพท์แล้วก็ไวยากรณ์มาให้พี่นิดหน่อย นี่เรามาเริ่มคำศัพท์กันก่อนก็ได้
โอเคครับ
อ๋อ เมย์ว่าส่วนที่สำคัญที่สุดในการเรียนภาษาก็คือคำศัพท์นะ ถ้าพี่พอรู้ความหมายของคำศัพท์พี่ก็จะรู้ความหมายของประโยคนั้น แต่ถ้าเราไม่รู้ความหมายของคำศัพท์เราก็จะทำอะไรไม่ได้เลย งั้นวันนี้เมย์จะสอนพี่ออกเสียงตัวอักษรฮิรางานะก่อน แล้วก็จำคำศัพท์ พอได้แล้วพี่ก็มาทำไวยากรณ์กัน พี่อยากเรียนเกี่ยวกับอันไหนอีกอะ
เกี่ยวกับเธอ
รูปไวยากรณ์ถูกกระทำแล้วก็ให้กระทำก็มีประมาณนี้นะ พี่ก็อย่าลืมไปจำของที่เหลือมาอยู่ ไวยากรณ์วันนี้ก็มีแค่นี้แหละ เมย์จะทำแบบฝึกหัดไหมพี่ แล้วก็พี่อย่าลืมทำมาให้เมย์ตรวจด้วย พี่อาทิตย์ พี่อาทิตย์คะ พี่อาทิตย์ <laughs> นี่เมย์สอนน่าเบื่อขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย งั้นวันนี้พอแค่นี้ก่อนก็ได้นะ เดี๋ยวเมย์ส่งแบบฝึกหัดให้ พี่ก็อย่าลืมทำมาให้เมย์ตรวจด้วยล่ะ กลับกัน มีงานทำ
เมย์ คือที่หน้ามอมีร้านคาเฟ่เปิดใหม่อะ พี่ว่าพรุ่งนี้เราลองไปดูไหม
แต่พรุ่งนี้วันหยุดไม่มีเรียนนะคะ
เออคือพี่มีเรื่องไม่เข้าใจนิดหน่อยอะเลยอยากให้เมย์อธิบายให้พี่ฟัง
อ๋อ โอเคค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นคาเฟ่เมย์ว่าร้านที่คณะก็โอเคนะ มีชาเขียวอร่อยพี่น่าจะชอบ
โอเคงั้นเอาเป็น ร้านที่คณะก็ได้
โอเคค่ะ เดี๋ยวเมย์ขอตัวนะ เฮ้ย นี่ พี่เก่งมากๆเลยนะเนี่ยแค่ไม่กี่เดือนเองพี่ทำได้ขนาดนี้เลยเหรอ
ก็ เพราะคนสอนเก่งไง
อะไรเนี่ย พี่เสียดายที่สอนไปเลยนะเนี่ย
เออคือ เมย์คือ พี่
อ๋อแป๊บนึงนะคะ ฮัลโหล อ๋อคุยธุระเสร็จแล้วเดี๋ยวออกไป โอเคแค่นี้นะ พี่อาทิตย์มีอะไรอีกไหมคะ พอดีว่าเมย์นัดเพื่อนไว้
ไม่มีครับ
งั้นเดี๋ยวเมย์ขอตัวนะ
ใช่ครับ
เจอกันใหม่นะ ไปแล้วนะเจอกัน